สวัสดีครับ วันนี้หนูดีคนดีที่หนึ่งเลยจะพาทุกท่านไปทัวร์บรรยากาศการสอบ World-Pec นะครับ ว่าทั่วโลกเขาตื่นตัวกันอย่างไรบ้าง วันนี้เราจะไปเริ่มต้นกันด้วยจังหวัดที่ขึ้นต้นด้วยตัวกอไก่กันเลยนะครับ จังหวัดอะไรเอ่ย ถูกต้องแล้วครับ จังหวัดกาญจนบุรีนั่นเองนะครับ ที่จังหวัดกาญจนบุรีนี้เขาจัดสอบกันที่เรือนจำศีลครับ ซึ่งเป็นสถานที่ฝึกตัวเพื่อพร้อมที่จะไปทำความดีแห่งแรกของโลกที่มีผู้เข้าสอบมากที่สุดเลยนะครับ ผู้เข้าสอบทุกคนของที่นี่ล้วนเห็นความสำคัญของการสอบ World-Pec เป็นอย่างมาก เพราะ World-Pec ทำให้ทุกคนที่นี่รู้ว่าการมีชีวิตที่ดี การมีครอบครัวที่อบอุ่นนั้นต้องทำอย่างไรนะครับ
ครอบครัวที่อบอุ่นนั้นเป็นสิ่งปรารถนาของทุกคนเพราะคาดหวังว่าในการสอบครั้งนี้จะทำให้นำมาสู่ความสุขให้กับผู้ต้องขัง
ต้องการมนุษย์มีความรักมีสันติภาพ ไม่มีการฆ่า ไม่เบียดเบียน ทุกคนยังมีความสุข นี้โดยนามของกรมราชทัณฑ์ต้องฝาก ขอบพระคุณพระเดชพระคุณท่านที่ได้มีเมตตา ต่อชาวราชทัณฑ์และต่อชาวโลกครับ
ชแวบอีกทีนึงนะครับ ตอนนี้หนูดีก็มาอยู่ที่วัดชัยชุมพลชนะสงคราม แค่ฟังชื่อก็ครั่นครามแล้วนะครับ พอเริ่มสอบปุ๊บ ก็ช่วยกันทำข้อสอบทันที ที่นี่มีทั้งทีมคุณพ่อ คุณแม่ คุณลูก แล้วก็มีทีมขาโจไว้ใส จากสถานศึกษาต่างๆ ซึ่งเห็นคุณค่าของการให้ความรู้เพื่อพัฒนาจิตใจเยาวชนจึงนำเด็กๆมาสอบกันเพียบเลย สู้ๆนะครับ
มีวิถีอย่างไรที่ทำให้เรามีชีวิตครอบครัวอบอุ่น อันนี้เป็นข้อคิดที่ดีมาก แล้วก็ได้ความรู้จากหนังสือเล่มนี้ คิดว่าในการสอบนั้นคงตอบข้อสอบได้ค่ะ
ในสังคมนั้นครอบครัวเป็นสิ่งสำคัญยิ่ง ถ้าใฝ่ธรรมะหรือนำธรรมะมาประดับในความคิดในความรู้ในความอาการกระทำในทุกๆอย่าง เชื่อมั่นว่าครอบครัวนั้นบุคคลนั้นจะมีความสงบมีความสุข
ตอนนี้หนูดีจะพาทุกท่านมาที่โรงเรียนเทศบาลบ้านบ่อนะครับ ที่นี่เขาสอนให้เด็กได้รู้ทั้งวิชาการและวิชาชีวิตเพื่อความเป็นเด็กเก่งแล้วก็เป็นเด็กดีนะครับ คุณครูบอกว่าเด็กที่ได้ศึกษาธรรมะจะมีพื้นฐานใจที่มั่นคงและจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพต่อไปนะครับ เรื่องนี้หนูดีว่าคุณครูพูดถูกต้องแล้วครับ อ่าฮ่าออกจากเมืองกาญเราก็ไปที่สุพรรณบุรีกันเลยนะครับ ศูนย์สอบแรกอยู่ที่วัดป่าเลไลวัดที่ใครๆก็คงจะรู้จักกันดี เพราะมีประวัติคู่เมืองสุพรรณมายาวนานทีเดียวครับ งานเนี้ยท่านเจ้าคณะจังหวัดท่านสนับสนุนเต็มที่เลยนะครับ นอกจากพ่อแม่แล้วก็ยังมีลูกเด็กเล็กแดงมาสอบกันเพียบ คุณปู่คุณย่าก็มาสอบด้วย แล้ววัยรุ่นก็มาไม่น้อยเลย
ว้าว
ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันทำให้บรรยากาศอบอุ่นของครอบครัวนั้นมันเกิดขึ้นจริงๆเลยนะครับ อย่างนี้สิถึงจะเรียกว่าครอบครัวอบอุ่นไม่ใช่ครอบครัวอบอ้าวนะครับ
อยากจะทำตามที่ในหนังสือเขียนไว้ให้ครอบครัวของผมเองเนี่ยมีความอบอุ่น ต้องขอบคุณหลวงพ่ออย่างมากที่จัดรายการสอบวันนี้ เป็นประโยชน์อย่างสูงต่อครอบครัวทุกๆครอบครัวครับ
ผมมีความรู้สึกยินดี ที่ทุกคนมาสอบ World-Pec ในครั้งนี้
อีกศูนย์สอบหนึ่งที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ก็คือสถานพินิจคุ้มครองเด็กและเยาวชน มีเยาวชนวัยรุ่นมากมายเข้ามาร่วมสอบ พร้อมๆกับครอบครัวของประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียงนี้นะครับ นี่คือโอกาสให้พวกเขาได้ศึกษาธรรมะ และฝึกนำหลักธรรมมาใช้ในชีวิตเพื่อให้ชีวิตดีขึ้น
ใครอยากรู้ว่าครอบครัวดียังไงและถ้าเกิดว่า อยากรู้ว่าพ่อแม่รักเรายังไง และเราควรควรตอบแทนพ่อแม่ยังไง ก็ต้องอ่านหนังสือเล่มนี้แล้วก็ต้องมาสอบในครั้งนี้ค่ะ
อีกศูนย์สอบหนึ่งนะครับ ที่มีแต่ไว้สดใสเกี้ยวก้าวก็คือที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาสุพรรณงานเนี้ยทั้งนักศึกษาและอาจารย์มาร่วมสอบกันอย่างคับคั่ง ดูแล้วสอบกันอย่างสบายสบายไม่มีใครเคร่งเครียดกันเลยสักคน จากจังหวัดสุพรรณบุรี ตอนนี้หนูดีก็พาทุกท่านมาที่จังหวัดชัยนาทแล้วนะครับเราจะไปเริ่มต้นกันที่โรงเรียนอนุบาลชัยนาทซึ่งมีทีมผู้เข้าสอบไม่น้อยเลยนะครับ ทุกคนที่นี่มุ่งมั่นว่างานเนี่ยขอเป็นที่หนึ่งของจังหวัดกันเลยล่ะครับ เพื่อชิงโล่รางวัลเกียรติยศ เพราะการสอบ World-Pec นั้นคือความยิ่งใหญ่ที่ทุกคนตั้งใจรอ กว่าจะได้สอบกันอีกครั้งหนึ่งก็ต้องคอยกันไปถึงหนึ่งปีทีเดียวแล้วนะครับ และอีกศูนย์หนึ่งที่จังหวัดชัยนาทเช่นเดียวกันนะครับ ก็คือที่ศูนย์สอบโรงเรียนอักษรประสิทธิ์ ที่นี่ก็มีผู้มารอสอบก่อนเวลามากมายทีเดียว ทุกคนบอกว่าตื่นเต้นสุดๆเลยล่ะครับ เพราะอยากให้ถึงเวลาสอบไวๆ การสอบครั้งเนี้ยจะต้องทำให้ดีที่สุด เพราะอยากให้ทุกคนใกล้ตัวเกิดความรักความสามัคคีกัน ไม่ทะเลาะกันเอง และก็ไม่ข้ามไปทะเลาะกับคนข้างบ้านด้วยนะครับ จากจังหวัดชัยนาทตอนนี้หนูดีก็วิ่งขึ้นไปที่จังหวัดเพชรบูรณ์แล้วนะครับ หนูดีเพิ่งได้ความรู้ใหม่นะครับว่าสถานีวิทยุลมเก่าเขาก็ใช้เป็นสนามสอบได้ด้วย แม้ช่างเป็นสถานีสารพัดประโยชน์จริงๆเลยนะครับชาวเพชรบูรณ์นี่โชคดีจริงๆได้สอบและยังได้ดูงานในสถานีวิทยุอีกด้วย
ไม่ใช่ศัตรูกัน เราไม่ใช่ศัตรูกัน ไม่ใช่ศัตรูกันเลย
อีกจังหวัดหนึ่งที่หนูดีวิ่งผ่านก็คืออ่างทองนั่นเองครับบรรยากาศที่ดูดีไม่เสียชื่อชาวอ่างทองเลยล่ะครับเมืองอะไรเนี่ยทั้งรวยทั้งใฝ่ธรรมะอย่างนี้ครอบครัวอบอุ่นชัวร์ครับ แวบมาที่จังหวัดสิงห์บุรีกันแล้วนะครับ ที่นี่ใช้โรงเรียนสิงห์บุรีเป็นสนามสอบครับ มองเผินๆเหมือนกำลังนั่งอยู่ในบ้านเลยบรรยากาศก็เลยอบอุ่นเต็มไปด้วยรอยยิ้มไม่เครียดกันเลยล่ะครับน่าดีใจจริงๆครับที่ทุกคนให้ความสำคัญกับการสอบครั้งนี้ ตอนนี้หนูดีก็กระโดดข้ามจังหวัดมาที่สระบุรีแล้วนะครับที่นี่คือศูนย์สอบวัดพระพุทธบาทที่นี่เขามีทีเด็ดที่ไม่เหมือนใครนะครับเพราะก่อนสอบต้องทอดผ้าป่าสองร้อยหกสิบหกวัดเอาวุ้นกันก่อนซึ่งก็แปลกกว่าทุกที่ทีเดียวทำได้ยิ่งใหญ่อลังการขนาดนี้เพราะแรงสนับสนุนจากท่านเจ้าคณะจังหวัดและท่านผู้ว่าครับ ที่ต้องใช้บุญช่วยกันขนาดนี้เนี่ยนะครับเพราะว่าทุกคนมีจุดหมายต้องการตำแหน่งแชมป์ประจำจังหวัดนั่นเอง ก็ท่านเล่นเตรียมโล่รางวัลและเงินสนับสนุนเพิ่มแฮงใจแก่ผู้ได้คะแนนสูงสุดในอันดับต้นๆนี่ครับอย่างนี้แล้วก็สู้สุดใจเลย
วันนี้เราได้โอกาสนำนี้ไปแล้ว ก็จะนำไปกระจายแล้วก็ขยายผลนะครับ สร้างครอบครัวอบอุ่นให้กับจังหวัดสระบุรีต่อไปในอนาคตครับ
การสอบ World-Pec ภาคครอบครัวอบอุ่นในครั้งนี้คือจุดเริ่มต้นของสันติภาพโลกเพราะครอบครัวคือหน่วยที่เล็กที่สุดแต่มีพลังบิ๊กบึ้มที่จะพาให้สังคมใหญ่ๆมั่นคงและสงบสุขตามไปด้วยนะครับ ถ้าคุณสงสัยว่าจะเป็นไปได้ยังไง ก็คงต้องลองมาสอบ World-Pec ดูนะครับ พรุ่งนี้หนูดีจะพาไปที่ไหนกันอีกก็คงจะต้องติดตามกันต่อไปนะครับ ว่าเราจะไปทัวร์ศูนย์สอบไหนบ้าง วันนี้คงต้องลากันไปแล้วล่ะครับ สวัสดีครับ